ผมโสดครับ
Yeah. He is my friend. Så lenge jeg ikke sett ham. ไม่ได้เจอกันนานนะ ยังน่ารักมีโสดนะคะโสดนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาเที่ยวในเมือง พามาดื่มซะหน่อย นานมากไม่ได้ออกมาข้างนอก แต่ไม่รู้เหมือนกัน music มากับผู้ชายเพื่อนนะคะ my friend my friend เพื่อนนะคะ เพื่อนชาย รอไหมใครจอง ใครจอง Where you from?
Norway.
พี่เขาบอกว่าเขา from นอร์เวย์บอกปอบหนามึงว่าเป็นคนนอร์เวย์เลย <laughs> เขาเกิดที่นี่เขาไอเรียนที่นี่เกิดไม่ใช่คนประเทศนอร์เวย์หรอกเขาไม่ใช่คนนอร์แต่ว่าเขาอยู่ที่นี่ก็มาเรียนที่นี่มาอะไรย้ายมากับครอบครัว ชื่ออาบัส Tattoo man.
Jo.
After Corona. <laughs> Let's see the world again. Mer fortsatt bringe, eller?
Hei, Linda.
Hei.
Fortell meg hvor du er.
Hæ?
Fortell meg hvor du er. Hvilken by?
Sarpsborg.
Du koser deg?
Nei, ikke
<laughs>
Må ta igjen sin, så jeg koser meg.
Ja.
Jeg sitter her, det er bare gratis music. I love it. Oh my God! Really? Jeg har kanalen min på YouTube.
Har du det?
Ja.
Ok.
Hva skal du lage for noe? Hva skal du lage mat på?
<laughs> Det er beste pizza i verden, og så i Sarpsborg.
Mener du det?
Ja, han var eier. Mini-pizza.
Det er reklame.
Pizza mini.
Pizza Nini, ja.
Ja.
Alle dere som ser på, dere må komme innom og spise. Det er god, veldig god pizza.
I confirm that.
Veldig bra, veldig bra.
Okay.
Ja.
<laughs>
Siden dere har vært helt sinnssykt rå til å kjøpe lodd, så er det
Pizza med reggae.
Så vi starter med syvendepremie, som er en bilvask. På Hydro rett over gata her. Da er det grønt lodd. Ett for Fredrik. Nummer 4.
ทีมฟุตบอลเขาช่วงซัมเมอร์ในประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขาก็จะมานั่งดื่มเบียร์ดื่มอะไรกันครึกครื้นแต่เขามี music นะ คือทางรัฐบาลเขาจ้าง music มาเล่นให้ดูด้วย <laughs> ดีด้วยนะนอน music ไกลๆหน่อย ฉันนั่งก็ได้ดูแต่ผู้ชาย มีเด็กหน่อยพอ ถ่ายนะถ่ายถ่ายแล้วรวมกดเพื่อนนะถ่ายพวกเราเจ๊อย่าถ่ายธรรมชาติเยอะ เราสวยกว่าธรรมชาติ ถ่ายเหมือนกูแบบขี้เหร่มากเลยอ่ะเจ๊จริงๆอ่ะ
นี่ก็ตรงนี้พี่ลินาก็สวดผม
แบบว่าเก๋ๆตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้ว จะให้ดูบรรยากาศทุ่มหนึ่งวันนี้ ประเทศนอร์เวย์ทุ่มหนึ่งพระอาทิตย์ตกประมาณเที่ยง 5 ทุ่มครึ่ง ทุ่มหนึ่ง ตอนนี้ยังสว่างแจ้งแดดออกนั่งคุยสวยเอ๊ะเดี๋ยวยังไงวันนี้พี่ขอปิดคลิปแค่นี้พามาเที่ยวในเมืองเฉยๆบรรยากาศ เดี๋ยวจะให้เพื่อนลาก่อนนะ ถ้าใครสนใจ <laughs> ฝรั่งนายโสดนะ ติดต่อพี่ได้นะคะ มีคอมมิชชั่นนิดหน่อย Shall we say goodbye? Ha det.
Ja, bye bye.
Bye bye. สวัสดีครับดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Sånn, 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 sånn.
เอาใหม่เอาใหม่เอกกันทิ
Sånn. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พูดออกภาษาสำเนียงลาวเลยว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอบคุณทุกคนที่มาเที่ยวด้วยกันวันนี้อะไร